สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี พฤษภนะครับผมในเดือน กันยายนพ.ศ. 2565 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ก็ไพ่ใบนี้นะครับผม ไพ่ใบแรกที่บ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงแล้วก็อดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภก็ใครที่เคยทำนายกับผมก็จะรู้นะครับผมว่าดวงที่ผมทำนายเนี่ยเริ่มจากพื้นดวงชะตาแล้วก็ อดีตที่ผ่านมานะครับผมเมื่อไม่นานมานี้หรือว่าที่ผ่านมาที่เคยผ่านมานะครับผม ใบแรกแล้วก็ดวงชะตา ที่บ่งบอกถึงดวงณตอนนี้แล้วก็อนาคตแล้วก็สรุปนะครับผมก็ประมาณนี้ ก็ผมจะเริ่มพูดใบนี้ก่อนคือดวงชะตาพื้นดวงนะครับ ดวงชะตาพื้นดวงของชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภผมจะบอกว่าถ้าพูดถึง คู่ครองที่ดีคู่ครองที่มีน้ำจิตน้ำใจ คู่ครองที่ความจริงนะคู่ครองในที่นี้หมายถึงคู่ครองที่โรแมนติกเป็นคู่ครองที่ใช้ได้ ดู แลกถ้วยซึ่งกันและกันคนที่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นในเรือนคู่ครองที่ ในฝันคู่ครองที่มีชาติตระกูลอาจจะไม่ใช่ชาติตระกูลทุก คนนะผมจะบอกว่าคู่ครองที่มีชาติตระกูลคู่ครองที่เราปรารถนา เพราะราศีพฤษภอยู่ในดวงการเงินของโลกอยู่ในเป็นธาตุ ผมจะบอกว่าวีนัสในที่นี้หมายถึงดาวพระศุกร์หรือดาวประจำเมืองเป็นขุนคลังเป็นดาวที่มีแต่ความร่ำรวยเป็นดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์หรือดาววัว ทอรัส หรือดาววัว หรือเรียกว่าวีนัส ถ้าเปรียบเสมือนไทยเขาเรียกว่าพระแม่ลักษมี ก็เทพวีนัสหรืออโฟโรไดต์ เขาเรียกแบบนี้หมายถึงพระแม่ลักษมีของเมืองไทย หรืออินเดียนั่นแหละ ก็เพราะว่าคนที่เกิดในราศีพฤษภ ผมจะบอกว่ามักจะเป็นคนโรแมนติกมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมักจะเก็บเงินเก่งรักษาเงินอยู่ มีความประหยัดมัธยัสถ์แต่ข้อเสียคือหัวเก่า มักจะเป็นคนที่ระมัดระวังในการใช้จ่ายมากเกิน จนถึงกับกระทั่งเป็นคนขี้เหนียวขี้งกแต่ถ้าเกิดถึงเวลาสมควรจ่าย ก็มักจะจ่ายมักจะใจดีชอบจ่ายชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ในกรณีการที่ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย ก็มักจะต้องมีเหตุผลไม่ใช่เป็นคนช่วยเหลือคนอื่นซีซัวไม่แบบว่า ไม่คิดถึงอะไรเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนี้อย่างเช่นถ้าเขามีคนรักที่เป็นคนรักของชาวราศีพฤษภจะโชคดีมากเพราะว่าเขาเป็นคนเปย์เป็นคนโรแมนติกรู้จักเหตุผลว่าอะไรควรให้อะไรไม่ควรให้ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นคนรักที่งี่เง่าเกินไปเช่น คุณได้คนรักเป็นชาวราศีพฤษภแล้วคุณเป็นคนงี่เง่าใช้จ่ายของฟุ่มเฟือยจะเอาแต่กระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้แล้วเอาแบบไร้สาระใช้แล้วทิ้งกินอาหารแบบสั่งมาแล้วก็แบบเต็มโต๊ะแล้วกินไม่หมดทำตัวแบบขอพูดตรงๆนะ คุณน่ะจะไม่มีความสุขมากที่คุณจะอยู่กับชาวราศีพฤษภแน่นอน ถ้าคุณเป็นเนื้อคู่แบบนั้น เพราะราศีพฤษภเป็นคนที่เขาจะเข้มงวดและเขี้ยว เพราะว่ากับคนแบบนั้นนะ เพราะว่าเขาอ่ะดีไม่ดีเขาจะเฉดหัวคุณออกไปจากบ้านด้วย เพราะว่าราศีพฤษภเป็นคนที่ระมัดระวังในการใช้จ่ายมากๆ และจะเป็นคนดูคนเป็นดูคนเก่ง ผมจะบอกว่าราศีพฤษภบางคนเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับ แทบจะไม่ต้องให้หมอดูมาดูเลยก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นคนที่เก่งมากๆในการดูคน แต่ผมจะบอกว่าราศีพฤษภเป็นเขาเรียกว่ามีความเป็นเศรษฐี มีความเป็นคนยุคเก่า เศรษฐียุคเก่าที่รู้เรื่องตำรับตำราโบราณค่อนข้างเยอะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้รู้อะไรเลย แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมาระมัดระวังในการใช้จ่ายจนถึงกับขนาดที่ เป็นโรคแบบ เป็นโรคกลัวเสียเงินนะ แต่ผมก็บอกว่าเท่าไหร่เท่ากัน กับคนที่เขาต้องการจะ เปย์หรือจ่ายนะครับผม ก็เท่ากับว่าจะต้องมีเหตุผลอย่างที่ผมบอก ราศีพฤษภ ผมจะบอกว่า เป็นคนที่บางทีก็ตลกโปกฮาเป็นคนที่บางทีก็มีคนอื่นรักใคร่แล้วก็เป็นคนที่จริงใจครับผมถ้าคุณอยากจะหาคนแต่ผมจะบอกว่าไม่ใช่ว่าจะเปิดใจกับใครง่ายๆบางทีเขาอาจจะดูเหมือนจริงใจสำหรับราศีพฤษภแต่ก็บางทีนะ ก็เป็นคนที่อาจจะตามมารยาทก็ได้แต่บางทีก็อาจจะ จริงใจถ้าผมจะบอกว่าถ้าราศีผมขอพูดสรุปเลยก็แล้วกันว่าถ้าราศีพฤษภเปิดใจให้กับใครแล้วเขาจะเต็มที่กับคนคนนั้น เพราะเตรียมตัวรับโชคก้อนใหญ่จากราศีพฤษภได้เลยสำหรับคนที่ราศีพฤษภเปิดใจ นะครับผมแต่ไม่ใช่ผมขอบอกก่อนเลยนะสำหรับคนที่ไม่ใช่ราศีพฤษภแล้วมาดูคลิปนี้บอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่ราศีพฤษภแบบโอ้แบบว่าเฮ้ยเขาเปิดใจแล้วจะ เอาเงินจากราศีพฤษภแบบว่าอะไรหมายถึงคนที่คิดไม่ซื่อนะ ผมจะบอกว่ามีเหตุผลเขาต้องเป็นคนมีเหตุผลแต่เกิดสมมุติว่าเขาให้เงินให้ของสำหรับคุณแล้วแล้วเขาเปิดใจกับคุณแล้วแล้วคุณ คิดไม่ซื่อบางทีเขารู้เนี่ยคุณโดนหนักนะใช้คำนี้ แล้วก็ราศีพฤษภยังมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาหรือการทำธุรกรรมหรือการทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงินทุกชนิด เนี่ยแหละจะทำธุรกิจประเภทพวกนี้เหมาะมาก แล้วก็ลงทุนในหุ้นลงทุนในที่ดินอย่างที่ผมบอกไปแล้วลงทุนปศุสัตว์ นะครับผมทำเกี่ยวกับฟาร์มปศุสัตว์โบรกเกอร์แล้วก็พวกธุรกิจเกี่ยวกับการเงินทุกชนิด ที่ดินอะไรพวกนี้จะทำได้เหมาะ เพราะว่าเป็นวัววัวนี่หมายถึงสมัยก่อนเขาเรียกเป็นขุนคลังเป็นดาวแห่งทรัพย์อย่างที่ผมบอกแล้วไง ว่าเป็นดาวที่มักจะมีความมั่งคั่งสูงเพราะว่าสมัยก่อนเราใช้วัวไปทำกสิกรรม ทำเกี่ยวกับการเกษตรเพราะฉะนั้นจึงเป็นสัตว์ที่นำความอุดมสมบูรณ์มาให้และยังตรงกับเทพวีนัสเพราะว่าดาวประจำราศีพฤษภเป็นดาวศุกร์หรือดาววีนัสนั่นเองก็คือเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์วีนัสนะครับผม เราพูดพื้นดวงมานานแล้ว คอแห้งมากไม่รู้เป็นไร ผมจะบอกว่า ราศีพฤษภเนี่ยอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรผมจะบอกว่าถ้าคุณมีความสุขกับคนรักดีอยู่ผมก็ขอยินดีแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าไพ่ใบเนี้ย เป็นไพ่ที่มีเนี่ย ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ คือผมจะบอกว่ามีความสุขกับคนรักดีบางทีอาจจะมีทะเลาะกันบ้างถ้าใครที่มีคนรักอยู่แล้วราศีพฤษภก็ ผมเน้นนะว่าคนที่มีคนรักอยู่แล้วคุณจะมีความสุขกับคนรักอย่างมากอาจจะมีกัดกันบ้างหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างก็เป็นเรื่องของภาษา ธรรมชาตินะครับผมแต่ว่าคุณก็จะมีความสุขกับคนรักมีความสุขกับแฟนมีความสุขกับคู่ครองดี ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้ถ้าไม่ใช่ความสุขเกี่ยวกับแฟนความสุขเกี่ยวกับคู่ครองที่คุณมีความสุขอยู่คืออะไรคุณจะเป็นคนที่ทำธุรกิจ อยู่กับ ทำธุรกิจเก่งแล้วก็อย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้หมายถึงอาจจะร่วมหุ้นส่วนกับใครสักคนก็ได้มีหุ้นส่วนหรือว่ากำลังจะทำธุรกิจกับใครบางคนอยู่นะครับผมที่ผ่านมาเมื่อไม่นานไพ่ใบนี้หมายถึงว่าให้ใช้ความ รอบคอบให้ดีก่อนที่จะทำอะไรไพ่ใบนี้ยังปัจจุบันนะครับผมให้ระวังคดีความหรือว่าระวังการว่าความแล้วถ้าใครมีคดีความอยู่ใบนี้เนี่ยนะหมายถึงว่า มันมีสิทธิ์ที่จะชนะคดีความได้แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับธุรกิจที่สุ่มเสี่ยงให้ระวังคดีความหรืออย่าประมาทไพ่ใบนี้หมายถึงการใช้เหตุผลการวิเคราะห์เหตุผลหรือว่าการที่ใช้ ทักษะในการที่ จะ ใช้เหตุผลในการที่ควบคุมสถานการณ์อะไรที่คุณมีอยู่ให้ใช้เหตุผลให้ดีเพราะว่าอะไรมันเกิดจากความเช่นคุณลงทุนในหุ้นหรือลงทุนอะไรที่เขาคิดกันน่ะ ให้ คิดให้ดีก่อนบางทีมันอาจจะดีก็ได้หรืออาจจะไม่ดีก็ได้ให้ใช้เหตุผลไตร่ตรองผมไม่มีสิทธิ์ไป วิพากษ์วิจารณ์คุณว่าการลงทุนแบบนี้มันไม่ดีหรือดีหรืออะไรก็ตามหรือลงทุนที่ดินในขณะนี้มันดีอยู่หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดผมบอกว่ารู้แล้วผมบอกลงทุนดี มันก็ไม่ดีอีกเพราะว่าเหมือนกับผมชี้นำแต่ใบเนี้ยมงบอกถึงว่าให้ใช้สติพิจารณาให้ดีคุณอาจจะรู้ดีอยู่ก็ได้แต่ถ้าเกิดใครมีคดีความอยู่อาจจะมีสิทธิ์ชนะและใครมีชนะด้วยการที่แบบไม่ต้องใช้เส้นสายอะไรมากมายเลยแต่ผมจะบอกว่าถ้าใครที่ยังไม่มีคดีความไพ่ใบนี้อาจจะมีสิทธิ์ขึ้นลงขึ้นศาลได้ถ้าสุ่มเสี่ยงนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะขึ้นลงขึ้นศาลถ้ามีการสุ่มเสี่ยงว่าจะขึ้นลงขึ้นศาล อย่าคิดมากเพราะถ้าเกิดคุณคิดมากอาจจะได้ขึ้นลงขึ้นศาลสมใจนะครับผม มาดูไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้หมายถึง อนาคตถ้าคุณคาดหวังอะไรหรือคิดอะไรในอนาคตข้างหน้าว่าคุณต้องสำเร็จนะหรือว่ามีสิทธิ์สำเร็จอะไรว่าอย่างเช่นคุณลงทุนที่ดินและที่ดินตรงนี้ต้องสำเร็จ หรือบางทีลงทุนเงินลงทุนหุ้นลงทุนโอ้ยเยอะแยะไปหมดผมไม่รู้มีลงทุนอะไรบ้าง คุณอาจจะต้องรออีกนาน รออีกนานเลยนะกว่าคุณจะได้ทุนกลับคืนมาหรือว่าได้กำไรกลับคืนมาบางคนอาจจะรอไม่ไหวขายไปก่อนแล้วก็ได้ทุนกลับมาหน่อยเดียวหรืออาจจะขายขาดทุนผมจะบอกวิธีอย่างหนึ่งว่าคุณต้องมีเงินเย็นหรือว่ารอได้ถ้าราศีพฤษภคนไหนที่เงินไม่เย็น หรือบางทีรอไม่ได้ผมจะบอกว่าบางที คุณไม่ควรเข้ามาในตลาดใช้คำนี้เพราะว่าราศีพฤษภหลายคนผมรู้นะว่าบางทีซื้อที่ดินผมใช้คำว่าที่ดินสิ่งที่ต้องมีเงินเย็นมากที่สุด บางทีลงทุน แล้ว เราคิดว่าจะไปอยู่ในอนาคตแต่คุณใช้แบบอาจจะไม่อยากทำฟาร์มเพาะปลูกทำสวนในอนาคตตอนแก่ นั่นคือการลงทุนผมไม่พูดชี้นำนะเพราะเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวโดนด่า แต่ว่าคุณใช้เงินร้อนมาในการลงทุนแล้วคุณคิดจะไป ทำอะไรข้างหน้าแทนที่จะขายไปหรือว่าอะไรผมก็ไม่ชี้นำนะแต่ว่า การลงทุนผมก็ไม่พูดว่าผิดหรือเปล่าแต่ผมไม่เห็นด้วยก็แล้วกันแต่ว่า ผมเห็นด้วยอย่างหนึ่งว่ามันต้องเป็นเงินเย็นพอไพ่ใบเนี้ยมันบ่งบอกว่า เนี่ย ไพ่ใบนี้หมายถึงทุกอย่างถ้าคุณจะทำอะไรเนี่ยมันต้องอดทนและรอแสดงว่าการลงทุนอะไรต่างๆของคุณที่ทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักของการลงทุนของการทำธุรกิจผมจะบอกว่ามันต้องรอไปก่อนในอนาคตข้างหน้ามันส่งสอบไปในแววที่ต้องรอ ส่วนฉันจะบอกว่าช่วงเนี้ย งานของคุณก็ไม่ได้เลวร้ายผมจะบอกว่าถ้าใครลงทุนใครทำอะไรหรือว่าใคร อยากให้มันผลิดอกออกผล อะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้นะแต่ว่าไพ่ใบเนี้ย มันบ่งบอกถึงว่า งานของคุณทำไปก่อนเถอะถ้าใครมีงานอย่าไป แบบ ขอพูดตรงๆว่าอย่าไปแบบ บอกเฮ้ยลาออกจากงานแล้วไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้วไปตายเอาดาบหน้าอะไรอย่างนี้อย่าไปทำช่วงนี้ยุคนี้หางานยากถ้าใครไม่วางแผนไว้ก่อนหรือบางทีมีลู่ทางเตรียมไว้ก่อนแบบตัดสินใจแบบ ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ อาจจะเสียหายได้เพราะแต่ไพ่ใบนี้หมายถึงความรวดเร็วเหมือนสายฟ้าแลบทุกอย่างช่วงนี้ไพ่ใบนี้หมายถึงเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับสายไฟได้ด้วยมันหมายถึงที่ดินของคุณก็อาจจะขึ้นได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลา หรือว่า สิ่งที่คุณลงทุนเกี่ยวกับหุ้นก็อาจจะขึ้นได้แต่ต้องใช้เวลา แล้วมันหมายถึงว่าถ้าใครที่เป็นวัยรุ่นใครที่เป็นคนยุคใหม่ ทำเกี่ยวกับสายไฟหรือว่าทำเกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ต ก็อาจจะรุ่งเพราะไพ่นี้หมายถึงเกี่ยวกับธาตุไฟเกี่ยวกับสายไฟเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่มันมาอย่างรวดเร็วนะครับผม จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือน กันยายนพ.ศ. 2565แต่เพียงเท่านี้ แต่ผมจะบอกนะ ว่าราศีพฤษภเนี่ย ทำที่เหมาะที่สุดคือที่ดินอสังหา เหมาะแล้ว แต่ผมก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีคนมาบอกว่าโอ๊ยไม่เหมาะไม่เหมาะ ไม่เหมาะผมทำไม่ดีเลยอะไรยังไง ไม่ใช่ทุกคน อีกอย่างหนึ่งคือ ที่สำคัญที่สุดคือเงินคุณต้องเย็นด้วย ทำไมถึงไม่เหมาะก็เพราะว่า บางคนมีดวงแทรกคุณจึงบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ดวงคุณจริงๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้ชักชวนนะแต่ผมจะบอกว่ามันต้องมาดูอย่างละเอียดก็คือมีวันเดือนปีเกิดมีดูลายมือดูไพ่24ซึ่งผมจะบอกว่าผมก็เป็นหมอดูลายมือไพ่24ไงอันนี้ก็บอก ทุกคลิปนะว่ามันต้องมาดูดวงตรงๆดูดวงสดๆกันจริงๆว่า ทักไลน์ดีธารัช256ไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิปหรือจะทักมา Line OA ก็ได้ Line OA เป็น ช่องทางการติดต่อใหม่ของผม ก็ Line OA Line Official Account นะครับผมก็ใครจะติดตามวัตถุมงคลของหายากของแรของที่เป็นวัตถุมงคลใหม่ๆหรือว่าวัตถุมงคลที่หาไม่ได้อีกแล้วหรือเป็นวัตถุมงคลที่ ผมผลิตขึ้นมาจำนวนจำกัดหรือเป็นของพวกเครื่องเงินเครื่องอุกทองเครื่องอุกกาบาตหรืออะไรหินหายากหินมงคลก็ติดต่อทางไลน์ดีติดต่อทาง Line OA Line Official Account นะครับผม ก็ทิ้ง Line Official Account ด้านล่างหรือติดตาม Line Official Account ของผมได้หรือถ้าทักมาไลน์ดีท้า26หรือจะ Line OA Line Official Account เพื่อดูลายมือพี่ซีก็ได้วิธีการดูสอบถามรายละเอียดสอบถามค่าครูมาผมส่งรายละเอียดไปแค่นี้ดูทางโทรไลน์แค่นี้นะครับผม ก็ผมรับแค่3คนจำกัดต่อวันใครที่เกิน3คนจำกัด ก็เพื่อความสบายใจของผมก็เกิน3คนขอปัดคลิปเป็นวันอื่นใครที่มาเกิน3คนก็แต่ผมจะดูให้กับทุกคนแน่นอนไม่ต้องกลัวอาจจะต้องจองคิวหรือจองคิวนานหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีดูอยู่2แบบด้วยกันคือ VIP กับแบบธรรมดาลายมือไพ่24ของตัวเลขแบบ VIP ชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับผมที่สำนักงานขอ location มาได้ ก็คือมีหลายคนที่มาดูกับผมไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น CEO คนใหญ่คนโตมากมายหรือจะเป็น มหาเศรษฐีจากต่างประเทศเป็นศิลปินดาราเป็นโค้ชเป็นหลายคนนะครับผมที่มีอิทธิพลระดับประเทศของเมืองไทยก็มาเคยมาดูกับผมนะครับผมผู้จัดการธนาคารแบบ ธนาคารใหญ่ๆนะครับผมไม่ใช่ธนาคารเล็กๆก็มาดูกับผมมากมายคนที่มีระดับสูงๆใหญ่โตหรือบางทีก็เป็นมหาเศรษฐีของเมืองไทยเองเลยที่มีอิทธิพลในเมืองไทยก็ หลายคนผมจะพูดนะครับว่าคนที่มีความร่ำรวยอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยถ้ามาดูมันจะง่ายต่อการพัฒนามากเพราะหนึ่งเขามี mindset ที่ดีมาก่อน แล้วก็อย่างหนึ่งคือคนพวกเนี่ยคือเขามีต้นทุนมาก่อนแล้วการพัฒนาไปในทางที่สูงมากยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะง่ายกว่าคนที่ขอใช้คำพูดนี้นะอยู่ในระดับอย่างนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่อยู่ในระดับที่มีหนี้คนที่อยู่ในระดับที่ ระดับที่แบบว่ามีความขัดสนใช้คำนี้มันจะพัฒนาได้เหมือนกันเพียงแต่คุณต้องเชื่อผม 100% มันถึงจะสามารถขัดเกลาง่ายหน่อยจะใช้คำนี้กันแต่ผมจะดูให้เต็มที่แน่นอนก็มีวิธีในการดูลายมือ FC ที่สำนักงานก็มีลายมือ FC ประมาณที่1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมแบบ VIP ก็เต็มที่กันเลยคุยกันยาวๆไปเลยเต็มที่ไป นะครับผม ใครมาคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ฝากกด แชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ฝากกดแชร์ไปเยอะๆเพื่อไม่ให้เขาได้รับสิ่งที่ดีมีประโยชน์ครับผมให้หลายๆคนได้รับเพื่อนของคุณได้รับหรือคนอื่นๆได้รับสิ่งที่ดีมีประโยชน์นะครับผม วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ